ครับนี่เป็นเลขเคลียร์ล่าง สูตรที่3นะครับ เมื่อกี้ไปอัดซ้ำอีก มึนครับ เมื่อวานนี้เน็ตบ้านหลุดทั้งวันเลย จนบัดนี้ยังไม่มาครับหลุดตั้งแต่สายๆนะ นัดว่า 2 ทุ่มกว่าจะมา ไม่มา นัดใหม่เห็นแจ้งมา บอกว่าเที่ยงคืน3 นาทีจะมาไม่มา รอโพสต์อยู่ ไม่มา จะรอจนเช้ายังไม่มาอีกเนี่ย จนบัดนี้ครับ ก็เลยต้องมาใช้เน็ต รายวันนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อ ทุกคนอาจารย์ สละได้ แต่เมื่อวานที่ไม่ได้เข้าเน็ตรายวันนี่ก็เพราะว่า เน็ตบ้านมันบอกแจ้งมาตามเวลานะ ว่าจะมาเวลานั้นเวลานี้แต่ว่าไม่ได้มาตามที่แจ้ง ยันจนบัดนี้ครับยังไม่มาเลยเนี่ย ก็เลยต้องใช้เน็ต รายวันไป เด่นล่างสูตรที่3นะ มีตัวไหนบ้างก็ดูกันไปครับ เมื่อกี้ก็เจอคอมเมนต์อีกบอกให้ตั้งหลายตัว มันโป เม้นทำไมแบบนี้นะให้ตั้งหลายตัว ก็ไปดูตัวอื่นมาชนกันสิครับ ก็เลยแนะนำให้ไปหาผอ.หรือโทรหาผอ.กองสลากโดยตรง หรือไปหาผีก็ได้ที่มันให้ แม่นๆนะ ของอาจารย์นี่ก็ แต่ว่าผีมันก็ให้ไม่ได้นะ700 งวด600 งวดที่เหมือนอาจารย์ให้นะ ไอ้ยำละ เอ้ย คอมเมนต์บัตรทีอาจารย์นี่จี๊ดเลย บอกไปแล้วว่าคุณอยากได้ชุดเดียวตัวเดียวก็สมัคร ที่รายปีแหละครับแอดไลน์มาเลย ให้ชุดเดียวจริงๆด้วยนะ ชุดเดียวเด่นแล้วก็ชุดรองอีกชุดหนึ่ง ประมาณนี้235ออก32นะ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่เรื่อยๆนะ ทุกวงการเลยนะ พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ฟังอะไรไม่ นั่นน่ะ คือสระโององูไม่เอก ตลอดกาลน่ะ ไม่พัฒนาสังคม ไม่เคารพกฎชุมชน วันที่4ก็891ออก61นะ คนทำนี่ก็มึนนะพยายามบีบไอ้สั้นลงเล็กลง ก็เลยต้องเอาแบบยาวใหญ่ขนเยอะมาให้มันดู891ออก21ครับ งวดที่6 124ออก51ครับมา1ถ้าคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์อ่านแล้ว มันไม่เกิดประโยชน์อย่าคอมเมนต์มาได้ไหม อาจารย์คอมเมนต์ สรรเสริญไปแล้วเมื่อกี้ แต่ยังไม่ได้บล็อกนะเดี๋ยวรอท่าทีมันก่อน ถ้ามันงึดฮัดขึ้นมาก็จะได้ด่าซ้ำ ขุดหลุมฝังไปเลย235ออก23กฎชุมชนเขาก็บอกอยู่ว่ารักษากฎชุมชนคอมเมนต์อย่าง สุภาพ23กลับมา ชุดเดียวก็มีให้ครับสมัครมาเลยอาจารย์คัดให้เด็ดๆแต่ตรงนี้ ก็ดูไปครับอาจารย์ให้ฟรีแล้วก็ให้สูตรย่อยๆอีก มึงใช้หัวอีกนิดนึงมึงก็จะเห็น ฮะให้หักหอก891ออก51เนี่ยพูดเพราะ วันที่9ครับ457ออก50มา5นี่เป็นคำสรรเสริญเยือนยอครับ พูด สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะ10 4 5 7มา2ตัวบ่อยนะเนี่ยออก54มา2ตัว วันที่11ครับ124ออก32มา2ด้วยกันคอมเมนต์ดีๆอาจารย์มีกำลังใจ สมาธิ ความคิดโลดแล่นราบรื่นเดี๋ยวก็จัดให้น้อยชุด จับคู่ตัดแต้มให้ วันที่13 780ออก85มา8ครับ วันที่14 568ออก06มา6 อาจารย์ก็เตรียมข้อมูลไว้อย่างดีนะที่จะโพสต์ให้ติดต่อเนื่อง อุปสรรคมันมีนะ นี่ก็มีอุปสรรคจาก อินเทอร์เน็ตจนได้ หลังจากที่มีอุปสรรคในการคำนวณในการคิด สร้างสูตร แล้วยังมีคอมเมนต์ ที่ไม่ดีมาอีกนะ780ออก20งวดที่17กับ568ออก06ดูข้อมูลครับดูให้เป็นประโยชน์ สูตรที่เดินดีบางสูตรมันเดินต่อนะดูดีๆ ผีมันเคยบอกไหม มันย้อนหลังให้ดูไหมผีนะ หรือหลวงพ่อ ที่เองไปดูนะ แต่หลวงพ่อก็คิดหวยนะสมัยนี้นะ91แอบคิดหวยหลังกุฏิ ฉันเสร็จก็ไปเลย ปักกลด มืดทึบเลยมองไม่เห็น ข้างในก็เขียนยุกยิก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 91มา1ครับ วันที่19 902ออก26มา2 20 568ออก50ครับมา5 21 568ออก63มา6 22 124ออก31มา1งวดที่23 891ออก58มา8นะครับ24 457ออก77มา7 25 013ออก61มา1สูตรที่โพสต์ไปแล้วหลักหน่วยบนงวดที่แล้วก่อนนะ อาจารย์อุตสาห์ให้ สูตรใหม่เพิ่มไปอีกกลุ่ม แล้วก็จับคู่กับกลุ่มใหม่ ดันผิดกลับไปออกสูตรเก่า วันนี้สูตรเก่า ก็ดูกันดีๆครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ดูอีกทีหนึ่ง มันอาจจะ มาหรือไม่มาเดี๋ยววิเคราะห์อีกทีหนึ่ง แต่อาจารย์พูดไปแล้วขอมายันเช้ายันค่ำ ให้ไปแล้ว บอกให้รอก็ใจร้อนบางคนนี่โอ้โหคอมเมนต์มาน่ากลัว ก็เลยให้ไปก่อนเลย ระวังเจอกระดูกตำคอเอานะครับก้างติดคอ780ครับสูตรที่3นี่จะมาหรือไม่ เดี๋ยวเราดูสูตรที่4นะ อีกตัวหนึ่ง780โอเคครับโชคดีทุกคน กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญ เป็นประโยชน์กับตัวคุณนั่นแหละครับ